สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมา นี่ครับแกงอ่อมขาหมูครับผม นี่ครับ ลุงเอ็กหั่นขาหมูเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตั้งไฟครับผมเอาคั่วแล้วก็น้ำล้างครกหยอดลงไปครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นผักที่ลุงเอ็กจะใส่นะครับมีแค่นี้ครับผมมีบวบครับผม เป็นบวบที่ไปตัดหญ้ามานะครับอ่าเก็บมาครับผมไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นมะกอครับผมใส่มะกอด้วยมะกอนี่ก็ไปตัดหญ้ามาไม่ได้ซื้อครับผม อืมตะไคร้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับไปตลาดมาครับผม ผักก็มีแต่ผักเหี่ยวๆนะครับนี่ จะใส่ต้นหอมกับใบนางรักผักอีตู ผักอีตูนี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับเนี่ยไปตัดหญ้ามาครับผมอุ้ยหนักหนาพี่น้อง แต่เก็บมานานแล้วมันเหี่ยวครับผม อ่ามาปรุงกันเลยครับผม นี่ครับ ของแซ่บของนัวลงไปครับผม ประมาณนี้ครับผม ตามด้วยนะครับ รสดีผงปรุงรสครับผม สมัยนี้สะดวกสบายใส่หลายกับแซ่บหลายครับผมใส่ลงไป ตามด้วยเกลือครับผมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าครับผม เสร็จแล้วครับผมตามด้วยนี่ครับ ของแซ่บของนัวน้ำปลาร้านะครับ ใส่ลงไปครับผม ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการโคเลโคเลเช่นเคยครับผมให้มันเข้ากันนะครับ หอมหมุยๆพี่น้องสุดยอดครับผม แกงขาหมูครับผมแกงอ่อมขาหมู ยังไม่นิ่มครับผมน่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ใส่ อ่ามะละกอนะครับที่เราหั่นไว้เป็นลูกเต๋านะครับใส่ลงไปครับผม นี่ครับ อ้าวเสร็จแล้วก็ทำการโคเลอีกครั้งครับผมโคเลโคเลนะครับ อุ้ยหอมแท้ๆอันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำลงไปนะครับเราคั่ว คั่วให้เครื่องมันสุกก่อนนะครับให้สุกสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมมันจะหอมครับผมมัน เวลาแกงอ่อมนะครับคั่วให้หอมติดขอบหม้อไหม้นิดๆมันจะหอมครับผม หอมอีหลีพี่น้องสุดยอด แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดอีกสักหน่อยนะครับ แล้วครับผมมะกอใกล้จะได้แล้วก็เอาบวบ บวบที่หั่นไว้นะครับลงไปครับผม ใส่สองอย่างนี้ก็สุดยอดแล้วครับ เสร็จแล้วครับผมก็ทำการโคเลอีกครั้งครับผม โอ้ย พี่น้องเลย ขนาดพระท่านสุกพี่น้องหอมหุยหุยพี่น้องเลย จะแซ่บขนาด ขาหมูครับผม มันจะเหนียวนิดๆนะครับแล้วก็ต้องเคี่ยวให้มันนุ่ม ก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวพอบวบใกล้สุกเดี๋ยว เอาน้ำซุป น้ำเปล่าเรานี่ครับเติมสักหน่อยนะครับให้มันมีน้ำขลุกขลิกนะครับ เป็นไงพี่น้องสีสัน คักขนาด น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวน้ำบวบมันออกอีกนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ทิ้งไว้ปล่อยให้เดือดอีกหนึ่งรอบครับผม เสร็จแล้วครับผมใส่ลูกโดดลงไปครับผม อืมพี่น้องหอม หอมไม่ดีครับ ชิมรสชาติได้แล้วครับผมมะกอก็สุกแล้วบวบก็สุกแล้วนะครับ สุดยอด เสร็จแล้วครับผมใส่ต้นหอมลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ทำการโคเรอีกครั้งนะครับ หอมมากพี่น้อง อ่านี่ครับลุงแอ๊กใส่ดอกข่าลงไปด้วยครับผม สุดยอดครับ สุดท้ายท้ายสุดครับผม ใส่ผักอีตู่ลงไปครับผมใบนางรักนะครับมันจะเหี่ยวหน่อยนะครับเพราะว่ามันแก่ไม่มีใครเด็ดครับผมไปตัดหญ้าเก็บมานะครับ แต่ความหอมนี่โอ้สุดยอดครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมแกงอ่อมมะระกอนะครับใส่บวบ ใส่ขาหมูนะครับ ใส่ดอกข่าด้วย เมนูนี้ข้าวสวยร้อนๆนะครับ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเหลือหลายครับผม ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะครับรับรองว่ารสชาติเจ้มจนนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆครับผม แกงอ่อมขาหมูใส่มะระกอใส่บวบครับผมใส่ใบนางรักนะครับใส่ต้นหอมใส่ดอกข่าใส่น้ำปลาร้านัวๆครับผม ทำตามลุงแอ๊กได้นะครับรับรองว่ารสชาติเจ้มจนอร่อยมากมายมหาศาลนะครับผมโอ้โหปาติโทล้ำขนาด คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม